สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มตี๋ใหญ่จากแดนมังกร SANY SY 245H นะครับ 245H อุ้มหนักจริงๆพี่น้องบุ้งกี๋ 1.3 คิว โอ้ จัดจ้านครับจัดจ้าน <laughs> แกอุ้มหนักจริงๆสำหรับกฤษณทรัพย์หรือว่าเสียวันจัดให้ครับ SANY SY 245H DO 6 FRC นะครับ ตัวนี้ 6 สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำมิตซูบิชิ DO 6 FRC นะครับ 197 แรงม้า มีม้าอยู่ในตัวถึง 197 ตัวครับ วัดรอบเครื่องก็ 2,100 รอบต่อนาทีมิตซูบิชินะครับ จับเอาคาวาซากิ K7P มาใส่ ถือว่าจัดจ้านครับ แล้วก็เร็วแรง ทะลุกองดิน วงสวิงอยู่ที่ 11 รอบต่อนาทีครับ ตัวเดินดูซาน บูมอาร์มเสริม 3 แฉก กระบอกไฮดรอลิกสีดำ ขอบข้างๆก็สามเหลี่ยมเป็นสีดำครับฝนจะมาแล้วพี่น้อง สงสัยชาติเจริญทรัพย์ติดฝนแน่วันนี้ครับ <laughs> ปกติไม่ติดฝนครับ จะติดแดด แต่วันนี้ติดฝน 11 รอบต่อนาทีครับ วงสวิง โอ้ 25 ตันครึ่งถือว่าหนักน่าดู ดูความฟาดของเขาครับ หนุ่มตี๋ใหญ่จากแดนมังกร สนใจสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ 0982723752 หรือว่าสอบถามซานี่ไทยยนต์จัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย หรือว่าเซลล์ใกล้บ้านท่านครับ หรือว่าสอบถาม Google ก็ได้ครับ มีตั้งแต่รุ่นเล็กจนรุ่นใหญ่ 35 55 75 135 215 00 245 265 365 500 ก็มีพี่น้องนะครับ ซึ่งราคาเจ้า 245H นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ4 ล้านต้นๆนะครับถือว่า ดูแลแล้วก็ โดยSANYไทยยนต์ครับนะ เรื่องอะไรก็เพียบพร้อมครับ เต็ม 1.3 คิวแต่ดูใหญ่พี่น้องดูกว้างมากเลย นะครับ เสียวันจัดให้ครับเสียวันกฤษณทรัพย์ ก็เดี๋ยว จะเข้าไปเจาะในบ่อให้ดูอีกครับถ้าฝนไม่ตกหนัก เรียบร้อย สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck เครื่องยนต์ Japan ปั๊ม Japan 6 สวิง KPM นับมอเตอร์ สวิง KPM เดี๋ยวเดินดูซานนะเกาหลีใต้ ก็แข็งแกร่งนะครับ เมื่อกี้นี่เชื่อม โอ้เชื่อมเหล็กแนวขวางอีก อ่ะ ไม่ไหวแล้วพี่น้องฝนมาแล้วครับเดี๋ยวจะติดฝน ต้องขึ้นรถก่อน จะออกได้ไหม ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ